Hi I am Sonsie เองค่ะ สวัสดีค่ะ สนซี่รายงานตัวค่ะ คำพูดนี้นะคะเพื่อนทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะคะสนซี่พูดทุกคลิปเลยไม่ว่าจะเป็นคลิปที่อัดลงใน Facebook หรือว่า YouTube นะคะ ก็จะพูดประโยคนี้ค่ะ Hi I am Sonsie เองค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะสนซี่จะมาแนะนำในส่วนของบล็อกใหม่ของสนซี่เองฮันแน่มีเว็บบล็อกกับเขาแล้วนะคะ ก็วันนี้เป็นวันแรกค่ะ ที่สนซี่ได้สร้างในส่วนของเว็บบล็อกของตัวเองขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวจิปาถะนั่นนี่นู่นในสิ่งที่สนอยากจะเล่าอยากจะรีวิวอยากจะแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆหรือจะมาเมาท์มอยให้กับเพื่อนๆทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ ก็ยังไงวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีเนาะ nine eleven เอ๊ะอย่าพูดอย่าพูดถึงคำนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะย้อนไปถึงเหตุการณ์เมื่อสมัยที่เคยเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนหน้านี้นะคะ ก็ยังไงซะค่ะสนซี่ก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับเพื่อนๆชาวบล็อกทุกๆคนนะคะ หากมีข้อแนะนำคำติชมคำติติงอะไรยังไงสนซี่ยินดีน้อมรับนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ฝากคอมเมนต์หรือว่า request อะไรมาในสิ่งที่เพื่อนๆอยากรู้ได้นะคะ ก็ยังไง ฝากเนื้อฝากตัวให้กับมือใหม่หัดอัพบล็อกด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ยังไงขอตัวไปอัพบล็อกอื่นๆก่อนแล้วกันเนาะวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ